ศิริกรกายภาพบำบัดสวัสดีค่ะ วันนี้กุ้งหมวยมาตามสัญญานะคะ ก็จะมาพูดถึงเรื่องการปวดหลังนะคะ ปวดหลังที่พบบ่อย แล้วก็คนวิตกกังวลค่อนข้างเยอะก็คือการปวดหลังจากหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อนนะคะ วันนี้จะพูดในหัวข้อเรื่อง จะทำอย่างไรเมื่อหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อนมาเยือนคุณนะคะ วันนี้ก็จะพูด แบ่งเป็นคลิปเป็นตอนหลายๆหลายๆคลิปอยู่นะคะ เพราะว่าจะเน้นให้ความรู้ด้วยเพื่อจะได้ดูแลตัวเองได้ง่ายนะคะ อันดับแรกเลยก็คือจะพูดถึงเรื่องว่าหมอนรองกระดูกสันหลังคืออะไร แล้วจะเคลื่อนเมื่อไหร่ท่าไหนจะทำให้มันเคลื่อนสุดนะคะ แล้วก็สาเหตุที่ทำให้หมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อนมีอะไรบ้างนะคะ นี้แล้วการตรวจประเมินการวินิจฉัยทางกายภาพบำบัดทางการแพทย์ที่มาสนับสนุนเรามีอะไรบ้างนะคะ การรักษาทางการแพทย์และกายภาพบำบัดมีอะไรบ้าง และสุดท้ายเลยก็คือการทำกายภาพบำบัดด้วยตัวเองมีอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นหัวข้อแรกในวันนี้จะพูดถึงก็คือหมอนรองกระดูกสันหลังคืออะไรนะคะ หมอนรองกระดูกสันหลังก็คือมันจะมีลักษณะรูปร่างกลมๆแบนๆเนาะประกอบด้วย ขอบพังผืดเหนียว แล้วก็ข้างในก็เป็นเจลไหลได้นะคะ ลักษณะก็ก็จะมีการแบบ กุ้งจะชอบเปรียบเทียบเหมือน เหมือนกับลูกโป่งละกันนะคะ ก็คือมันจะอยู่ระหว่างระหว่างกระดูกแข็งๆเนี่ยเป็นตัวเป็นตัวรองรับแรงกระแทกก็จะทำให้เหมือนลักษณะเขาจะบอกว่าเหมือนโชคอัพรถยนต์นั่นเองทำให้เรามีการเคลื่อนไหวได้ smooth มากขึ้นนะคะ ทีนี้ ไอตัวที่มันเชื่อมระหว่างกระดูกสันหลังเนี่ยหมอนรองกระดูกกระดูกแข็งๆเนี่ยมันก็คือข้างหน้าก็จะมี เขาเรียกว่าจะมีเอ็นยึดเกาะค่อนข้างแข็งแรงเนาะแล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็จะมีเอ็นยึดเกาะเหมือนกัน แล้วก็ข้างหลังของหมอนรองกระดูกสันหลังหรือกระดูกสันหลังเราก็จะมีมีช่องที่ไขสันหลัง เคลื่อนผ่านแล้วก็จะมีเส้นประสาทแยกออกมาทำหน้าที่ในการรับความรู้สึกแล้วก็เลี้ยงการทำงาน กระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้อขานะคะ ทีนี้หมอนรองกระดูกสันหลังส่วนใหญ่มันก็จะมีการเคลื่อน การเคลื่อนไปยังไงก็ส่วนใหญ่ก็คือถ้าทางในชีวิตประจำประจำวันของเราคือก้มๆเงยๆมันก็กระตุ้นให้ ให้มันปิ้นไปด้านหลังเปรียบเปรียบเสมือน เราบีบลูกโป่งด้านหน้าอย่างเงี้ยค่ะพอก้มบีบลูกโป่งโป่งด้านหน้ามันก็จะทำให้ปิ้นเคลื่อนไปด้านหลังนั่นเองนะคะทีนี้ท่าไหนที่มันจะทำให้หมอนรองกระดูกปิ้นเคลื่อนนะคะก็จะมีการวิจัยแล้วก็ใช้กราฟนี้มาอธิบายค่อนข้างเยอะนะคะเดี๋ยวจะเอากราฟนี้มาเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือ อย่างกราฟเนี่ยในรูปมันก็จะเป็นตัวบอกว่า ก็คือท่าแรงในการยืนของเราเนี่ยค่ะ ในการยืนยืนน้ำหนักลงที่หมอนรองกระดูกก็จะประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทีนี้แรงที่มันกระทำกับหมอนรองกระดูกค่อนข้างน้อยคือท่านอน กับนอนหงายก็คือสังเกตว่าถ้าคนไข้ที่มีปวดหลังจากหมอนรองกระดูกสันหลังส่วนใหญ่ก็คือนอนจะสบายขึ้นนะคะ แล้วท่าไหนที่มันมีอิทธิพลกับหมอนรองกระดูกสันหลังล่ะก็อย่างที่กล่าวก็คือ ท่าก้ม ท่านั่งนะคะ ก้ม ถ้าเรายืนเฉยๆเนี่ยก้มลงไปเนี่ยแรงกระทำก็จะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือแรงแรงเพิ่มไปประมาณครึ่งเท่าตัวเลยนะคะ แล้วถ้าก้มแล้วไปยกของล่ะ เขาก็จะมีงานวิจัยมาก็คือลงแรงลงไปเกือบเลยเลยสองเท่าไปอีกสองร้อยยี่สิบเลยเห็นไหมคะ การก้มยกของหนักดังนั้น การก้มหรือก้มยกของหนักก็จะมีอิทธิพลกับหมอนรองกระดูกสันหลังนะคะ แล้วนั่งล่ะบางคนก็จะบอกว่าก็ไม่ได้ไปยกของหนักนะ แต่ฉันนั่งเฉยๆนั่งขับรถเฉยๆหรือว่านั่งนานๆเฉยๆ พวกนี้ก็คือถ้านั่งถ้ามาดูถ้ามาดูกราฟก็จะเห็นว่าการนั่งแค่นั่งหลังตรงเนี่ยค่ะแรงกระทำไปหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วนะคะพอๆกับยืนก้มเลยเห็นไหมคะแล้วถ้าเรานั่งหลังค่อมล่ะบางคนก็จะแบบนั่งโซฟานั่งเล่นเกมพวกเนี้ยนั่งเล่นเฟซอ่ะ แรงกระทำไปเท่าไหร่ก็คือลงไปประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเลยเห็นไหมนั่งหลังค่อมเองนะคะหรือบางคนบอกว่าก็นั่งซักผ้านั่งยกกระมังผ้าเนี่ยนั่ง ซักอยู่ท่านี้ก็มีเห็นหน้าหนักนะอะไรเงี้ยค่ะ แรงกระทำมันไปอยู่กราฟสูงสุดเลยนะคะการนั่งหลังค่อมแล้วยกของหนักพวกนี้คือสองเจ็ดห้าเลยประมาณสามเท่าเลยเห็นไหมคะสามเท่าตัวเลย ดังนั้น พอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าท่าที่มันมีแรงกระทำกับหมอนรองกระดูกสันหลังเยอะก็คือการก้มการยืนก้มการยืนก้มยกของหนักการนั่งนั่งหลังค่อมการนั่งนั่งหลังค่อมยกของหนักนะคะก็จะมีอิทธิพลกับหมอนรองกระดูกสันหลังของเราดังนั้นคนไข้ที่จะมามีปัญหาปวดหลังจากหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อนเนี่ยส่วนใหญ่ประวัติก็คืออาจจะแบบก้มๆเงยๆนั่งนานนั่งยกของหนักขับรถทางไกลนะคะอาจจะมีอุบัติเหตุบ้างก็ก็ได้นะคะมันก็เกิดจากอุบัติเหตุได้นะคะ อายุก็ส่วนใหญ่ก็จะเห็นว่าอยู่ในช่วงวัยทำงานนะคะเพราะว่าหมอนรองกระดูกสันหลังเราเนี่ยก็จะเริ่มมีการเสื่อมแล้วก็เนี่ยแรงแรงกระทำจากการทำงานซ้ำๆพวกนี้มันกระตุ้นให้หมอนรองกระดูกสันหลังเราเคลื่อนปิ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้ ทีนี้ของการปลิ้นเคลื่อนยื่นของหมอนรองกระดูกสันหลัง มันมีอะไรได้บ้างมีความรุนแรงอะไรได้บ้างก็จะแบ่งเป็นสองประเภทใหญ่ๆแล้วแต่ว่าเขาจะแยกจากการ การความรุนแรงของการยื่นนะคะการเคลื่อนของหมอนรองกระดูกก็จะมีสี่ประเภทด้วยกันนะคะอันดับแรกเลยก็คือ จากจากที่บอกก็คือมันจะมีการเสื่อมการฉีกขาดของเยื่อขอบผังผืดเหนียวเนี่ยแล้วแล้วก็เจลก็เริ่มไหลแทรกซึมไปในในขอบผังผืดเนี่ยแต่ว่าหมอนรองกระดูกยังไม่เปลี่ยนแปลงรูปร่างนะคะอันดับแรก อันดับที่สองก็คือ มันแทรกซึมไปแล้วหมอนรองกระดูกเริ่มเปลี่ยนแปลงรูปร่างแล้วนะคะ อันดับที่สามก็คือมันแทรกไปไม่พอคือมันเริ่มมีการ ยื่นทะลักออกมาแต่ยังไม่หลุดเป็นก้อนอิสระนะคะ อันดับที่สี่หลุดเป็นก้อนอิสระแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ความรุนแรง ความรุนแรงก็คือ สามสี่นะคะก็คือรุนแรงและอาจจะไปกดทับรากประสาทและก็คืออย่างรากรากประสาทเนี่ยก็จะมีมีเกี่ยวกับการรับความรู้สึก บางคนก็จะมีปวดปวดร้าวลงขา มีปวดตึงชาอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นเยอะก็จะมีการอ่อนแรงกระดกขาไม่ขึ้น นะคะ มีการขับถ่ายผิดปกติ อันนี้นะคะก็คือรุนแรงสุดและนะคะ ที่อาการแสดงออกนะคะ ทีนี้นอกจากนี้เขาก็จะเปรียบเทียบการปิ้นยื่นเนี่ยเกี่ยวกับลักษณะไหล่หรือรักแร้ของคน ก็คือเขาจะเปรียบเทียบเหมือน เหมือนตัวไขสันหลังเนี่ยเป็นเหมือนตัวคนเนี่ยค่ะ ส่วนแขนเนี่ยก็จะลักษณะเหมือนรากประสาท ทีนี้การยื่นปิ้นของหมอนรองกระดูกเนี่ยเขาจะแยกเป็นสองชนิดก็คือ axillary type กับ shoulder type นะคะ axillary type ก็คือรักแร้ ภาษาไทยคือรักแร้ shoulder ก็คือไหล่ นี้การปิ้นยื่นของหมอนรองกระดูกเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนปิ้นไปทางไหน ปิ้นไปตรงหลังกลางๆ หรือว่าปิ้นไปออกด้านข้างนะคะ ก็ลักษณะง่ายๆ คือถ้าคนไข้ ถ้าคนไข้มาด้วยตัวเอียงหนีปวด ก็คือสมมุติว่าปวดหลัง แล้วลงขาข้างซ้ายเนี่ย แต่ว่าตัวเอียงเดินมามีตัวเอียงเลยไหล่เอียงไปด้านขวาเนี่ยค่ะ เขาจะเรียกว่า shoulder type ก็แสดงว่าหมอนรองกระดูกมันปิ้นเคลื่อนไปออกข้างหลัง ด้านข้างเยอะนะคะ คนไข้ก็เลยเอียงหนีปวด แต่ในลักษณะที่สองก็คือ axillary type ก็คือ ชนิดของของของรักแร้ก็คือส่วนใหญ่มันความหมายคือมันจะปิ้นมากลาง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 หลังก็คือคนไข้ส่วนใหญ่ก็จะอาจจะปวดลงขาสองข้างหรือแค่หลังแบนเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นเยอะหน่อยถ้าปวดเยอะถ้าสมมติว่าปวดหลังร้าวลงขาข้างซ้ายเนี่ย ก็จะมีตัวเอียงคือไหล่ไหล่ก็จะเอียงมาข้างซ้ายด้วยข้างที่ปวดด้วยนั่นเองนะคะอันนี้ลักษณะที่แสดงออกง่ายๆที่เราเห็นนะคะ โดยทั่วไป วันนี้ก็เลยจะขอพูดถึงเรื่องลักษณะของหมอนรองกระดูกให้ฟังก่อนนะคะ ว่าหมอนรองกระดูกสันหลังคืออะไร หน้าที่สำคัญของมันคืออะไรและใคร ใครที่มีโอกาสที่เป็นหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อนยื่นได้นะคะ วันนี้ขอสรุปเท่านี้ก่อน แล้วก็คลิปหน้าจะมาพูดถึงว่าการซักประวัติการตรวจร่างกายมีอะไรบ้าง แล้วเราจะมีอาการยังไงนะคะ และการรักษาของวิธีการกายภาพทางการแพทย์มีอะไรบ้างนะคะ มาติดตามคลิปถัดไปได้เลยค่ะ วันนี้ขอจบแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ